ก็ยุ่งแล้ว ทีนี้พวกเราจะทำอย่างไร ตกลงก็คือไป
ขาแป๊บนึงสิ
ผมเองก็จะไปนะครับ ผมคนหนึ่งก็จะไป เพื่อให้สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาให้เสนอเรื่องราวไปที่ส่วนเหนือหน่วยเหนือ หน่วยเหนือคือสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
บ่ขึ้น
สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
มาแล้วหนึ่ง
ถ้าเขาปฏิบัติหน้าที่
ผู้ใดนี่อย่าว่าอาเกียงเถอะเว้ย
จริงๆแล้วเขาต้องเสนอเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ ไปยังมหาเถรสมาคม มหาเถรสมาคมเขาก็จะนำเข้าสู่ที่ประชุม
ตั้งกล้องไว้ เจ้าตั้งทั้งไหน
ที่ประชุมก็มีผอ.สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินั่นเป็นเลขานุการ แต่เจ้าคุณสมเด็จชินที่ วัด สถิต วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามที่สมเด็จพระสังฆราชประทับอยู่นะ ไม่ใช่เลขาไม่ใช่เลขานุการของสำนัก
ไปทางไหน
พุทธสมาคมนะครับ แต่เป็น เลขาของสมเด็จพระสังฆราช
ทางพุ่นก็ได้นะ จังบ่แดด
ดังนั้นพวกเรา ให้เข้าใจขั้นตอนอย่างนี้ การที่จะพิจารณาว่า เรื่องมันจะเสร็จเร็วหรือช้าอย่างไรนั้นขึ้นอยู่ กับการทำงานของสำนักงานพุทธ และก็ขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของ
แต่ปัญหาอยู่ที่ว่า หากล้องบ่ได้
มหาเถรสมาคม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ว่าเขาจะตัดสินอย่างไร
ได้แล้วนะอันนี้คือมันทางนอน
อันนี้ต้อง
ถูกแล้ว
มีเวลาต้องใช้เวลา
ต้อง จะปรับให้มันอันนั้นไงให้มันแบบ
คอย
ให้สูงเหรอ
บ่ให้ว่าข้างหน้ามันต่ำลงเพื่อที่มุมพวกตอนนี้มันแหงนนิดนึง
ผมว่า ปีหน้าปี 65 นี่ก็ไม่เสร็จหรอก
แต่ว่า
ไม่ไง
ตอนนี้ได้แล้ว
ถ้าจะดำเนินตามขั้นตอนนะไม่เสร็จ นอกจากจะมีสายฟ้าฟาดลงมาว่า
ก็ตอนนี้นะครับคือบรรยากาศนะครับที่อยู่ภายใต้วัดประชานิยมนะครับก็มี
ให้ยุติ ให้ยกเลิกคำสั่ง
มวลชนนะครับปักหลักนะครับ
แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด
เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีนะครับของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเรื่องของการ
และยกเลิกคำสั่งปลดเจ้าคณะจังหวัด ให้เจ้าคณะจังหวัดคนเดิม
ที่มี พระบรมราชโองการนะครับ
รักษา ปฏิบัติหน้าที่หรือดำรงตำแหน่ง
แต่งตั้งนะครับพระครูสุทธิยานโสพลนะครับหรือว่าครูบาเล็ก
ในตำแหน่งเดิมต่อไป ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ไม่เสร็จ ปีหนึ่งก็ไม่เสร็จ
เป็นเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พวกเราจะคอยไหวเหรอ
ซึ่งตอนนี้นะครับ
มาอย่างนี้อีกหน่อยเขา
สาธุชนนะครับพุทธศาสนิกชน
มา
จังหวัดกาฬสินธุ์ก็ยังมีข้อสงสัยนะครับ
ก็เป็น เรื่องที่เราต้องคิด
ในการแต่งตั้งพระครูสุทธิยานโสพลหรือว่า
นะครับ เราไม่สามารถที่จะไป
พระอาจารย์เล็กนะครับ จากอำเภอสังคมนะครับมาเป็น
ทำอะไรได้นอกจาก แสดงสัญลักษณ์ว่า
เจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์
เราไม่ชอบ
ซึ่งอยู่ในเขตปกครองนะครับคนละเขตการปกครองเพราะว่าพระอาจารย์เล็กเป็นีเจ้าคณะอำเภอนะครับ
เราไม่เห็นด้วยเราไม่เอา ม ท่านผู้หนึ่งเมื่อเช้านี่
ที่อำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย
เสนอว่า มีคนเ
อยู่ในเขตการปกครองคนละเขตกันนะครับ
ขาพูดกันว่า
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับสาธุชนนะครับพี่น้องพุทธศาสนิกชน
ชาวพุทธทำอย่างนี้เหรอ เขาถามเรานะ
ชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
เขาถามว่าชาวพุทธทำอย่างนี้เหรอ
ก็ยังมีความ คราบ
มีการต่อต้านพระด้วยแล้ว
ข้อข้องใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องนะครับตั้งแต่เริ่มเรื่องของการปลดนะครับ
คนที่จะไป คนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะจังหวัดนั้นก็ไม่ใช่คนธรรมดาเป็นพระ
ท่านพระเดชพระคุณพระเทพสารเมธี ท่านหลวงปู่บัวศรีนะครับ
แม้ว่า
แล้วก็
จะมีสมณศักดิ์เป็นแค่
เนื้ออื่นใดนะครับยัง
พระครู
มีข้อข้องใจว่าเหตุใด
ชั้นตรีหรือชั้นโทก็ไม่รู้ รู้ว่าเป็นท่านเป็นพระครู
จึงต้องแต่งตั้งพระครูเล็กหรือว่าที่พวกเรารู้จักกันนะครับพระครูเล็กพระครูสุทธิยานโสพลเหตุใดจึงถูกย้ายข้ามห้วยจากจังหวัดหนองคาย
พระครูสุทธิยา พระครูสุทธิ พระครูสุทธิอะไรนะ
มาปกครองสงฆ์
จำไม่ได้แล้ว
ในจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งตอนนี้นะครับมีกระแสนะครับต่อต้านพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะอำเภอ
พระครูสุทธิญาณโสภณหรือเปล่า ท่านก็ เป็นสมณศักดิ์
ระดับเจ้าคณะ
มีสมณศักดิ์
ตำบลนะครับได้ลาออกจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้นะครับก็จะมีการขึ้นป้าย
ครับตอนนี้มี นักข่าวไม่รู้จากสถานีไหนมาทำข่าวกำลัง
นะครับมีการขึ้นป้ายนะครับ ต่อต้านนะครับ
ถ่ายภาพและก็ทำข่าวอยู่
แล้วก็ปกป้องศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ขอความกรุณาทุกท่าน
มีการขึ้นป้ายทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับซึ่งก็จะมีตัวอย่างป้ายนะครับอย่างเช่นป้ายที่อยู่ในบริเวณวัดประชานิยมนะครับที่มีจำนวนสาธุชนนะครับปักหลักอยู่ซึ่งวันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับอย่างป้ายแรกที่เห็นนะครับก็จะเป็นปลดเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์วงเล็บธรรมยุทธ์เพราะเหตุใดชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เสียขวัญกำลังใจขอความเป็นธรรมนี่เป็นเพียงหนึ่งข้อความนะครับแล้วก็จะสังเกตว่า ในหลายๆพื้นที่ในหลายๆชุมชนนะครับก็มีการขึ้นป้ายนะครับและนะครับจากการรายงานข่าวนะครับจากหลายสำนักข่าวพบว่าพระครูสุทธิยานโสพลเข้ากราบ ท่านหลวงปู่หานะครับหรือว่าที่พวกเรารู้จักกันดีในนามของหลวงปู่ไดโนเสาร์นะครับซึ่งหลวงปู่หาก็ได้ตอบว่าไม่รู้จักนะครับไม่รู้จักถ้าพระผู้ใหญ่หลักผู้ใหญ่นะครับพูดสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับทางท่านพระครูสุทธิยานโสพลยังไม่รับรู้รับทราบถึงเจตนาของคณะสงฆ์จังหวัดกาฬสินธุ์ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วผมคิดว่ามันอยู่ด้วยกันยากนะครับสงฆ์เกิดการแตกแยกนะครับ ก็คงไม่ต่างกันกับเทวทัตนะครับตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับก็จะมีจุดคัดกรองนะครับของนะครับอสมนะครับด้านหน้าวัดนะครับและก็น่าจะมีการนะครับปักหลักเฝ้ารอนะครับการมาของพระครูเล็กอย่างใจจดใจจ่อนะครับตอนนี้แล้วก็วันนี้นะครับบรรยากาศในวัดประชานิยมก็มีการสอบนะครับนักธรรม นะครับที่วัดประชานิยมวันนี้เป็นวันที่3นะครับแต่ก็ยังไร้แววนะครับเจ้าคณะจังหวัดองค์ใหม่ ที่จะเข้ามาตรวจสนามสอบก็เลยมีสาธุชนมาปักหลักรอนะครับท่านพระครูเล็กพระครูสุทธิยานโสพลนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับก็จะมีนะครับท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหลายท่านนะครับ ที่เคารพนะครับในองค์หลวงตานะครับ มานั่งปักหลักเพื่อรอนะครับ
มาเถิด
แล้วก็จะมีการพูดนะครับ
เอออยากเห็นหน้าเป็น
ขึ้นสลับกันพูดนะครับให้ความรู้นะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทางฝ่าย
เอาไปออกนมกันไส้ก็สอรยุทธ์
สาธุชนนะครับก็ยังกังขานะครับในส่วนของข้อกฎหมายนะครับ หลายตัวเหมือนกันว่าการบริหารจัดการคณะสงฆ์จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นไปอย่างไรนะครับเพราะว่าพระครูเล็กเนี่ยถ้าไปดูพรบสงฆ์แล้วนะครับก็จริงๆแล้วถ้าดูจากตัวพรบสงฆ์แล้ว พระครูเล็กไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าคณะจังหวัดนะครับนี่ก็เป็นข้อคาบแคลงใจนะครับของพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ประกาศเจตนาประกาศจุดยืนร่วมกันนะครับทั้งสงฆ์และฆราวาสเราจะไม่ยอมให้พระครูจากต่างพื้นที่มาเหยียบย่ำหัวใจชาวพุทธของชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นเด็ดขาดนี่ก็คือการแสดงออกของพุทธศาสนิกชนครับ ก็ฝากนะครับคนที่กำลังดูในไลฟ์สดตอนนี้นะครับก็สามารถแชร์นะครับแชร์กันออกไปได้แชร์ให้สังคมภายนอกได้รับรู้ว่าชาวกาฬสินธุ์จะไม่ยอมรับกับอำนาจนะครับที่ไม่ถูกต้องใดๆทั้งสิ้น บ่มีผู้ใดบอกต่อครับไม่ได้บอกให้เขาเบาดิ ไม่ได้บอกให้เศร้า
ฟัง
อันนี้ไล่สดครับอันนี้ไล่สด
บ่ต้อนรับบ่ต้อนรับพระเล็ก พระเล็กอย่าเข้ามาถอ
มาสิบอกอยู่บอกไหมกับบอกไปเลยเพราะอันนี้มันถ่ายทอดสด
แล้วบอกภาษาอีสานรู้เรื่องบ่ เออให้เราไปอยู่หนองคายคือเก่าพุละ จะมาอยู่กาฬสินธุ์นี่ล่ะ กาฬสินธุ์ไม่ต้อนรับ
ใช่เขาก็บ่รับก็ไล่ไปอยู่สมุทรปราการ
เออ ไปอยู่ไหนก็ไป จะไปไหนก็ไปแต่ว่าบ้านว่างนะ
ถ้ายังไม่อยู่กาฬสินธุ์ซื้อบ้านน็อกดาวน์
เออ จะเห็นไอ้เศร้ากาฬสินธุ์แตกแยกเด้อพาเลกเอ้ยฝากถึงเนี่ย เออ อยากให้ไปถึงสอนแล้วยุทธคุณเราอะ บอกข่าว เออ
สัมภาษณ์ก็ได้ไปสัมภาษณ์ก็ได้ ไปสัมภาษณ์พี่เขาก็ได้ เดี๋ยวเนี่ย วางเลย เดี๋ยวพี่ยิงประเด็นไปให้ พับขากล้องเลย เป็นฐานโฆษก
กรุณาอ่านป้ายด้วยทั่วเมืองกาฬสินธุ์ด้วยนะคะพระเล็ก
มื้อนี้เฝ้าเป็นมือที่เท่าไหร่ล่ะครับเฝ้าพระเล็ก
มือที่สามแล้วจ้า
มือที่สามเป็นจังไดจังไดมานั่งเฝ้าปักหลักเฝ้าพระเล็กคิดฮอดเพิ่นหรือจังไดครับ
ขึ้นฮอดอยากไล่เพิ่นหนี
มาต้อนรับ
ไม่อยากต้อนรับเพิ่น
เพิ่นเป็นนาจังได๋คือมึนแท้น่ะ
เออ
ท่านมารออยู่นี่เป่าไล่ไว้เขาในวัดประชานิยม
ไปอยู่ไสก็ไป
ก็อย่างเงี้ย
อย่ามาอยู่กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์มาต้อนรับ
นี่คือความรู้สึกนะครับแบบเรียลไทม์นะครับของพี่น้องพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตอนนี้นะครับก็มี
ชาวกาฬสินธุ์ ไม่ต้อนรับแล้ว
ผู้เข้าชมนะครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับซึ่งกิจกรรมวันนี้นะครับ แทบจะทุกอำเภอนะครับก็มีการเฝ้าปักหลักว่าพระครูเล็กจะไป อยู่ที่วัดใดนะครับจะไปขอสำนักใดอยู่เพราะว่า
เพราะว่าอยู่ที่นี่ไม่ศรัทธาท่าน
ทราบว่าวันนี้เป็นมือนี้เป็นมือสุดท้ายแม่นบ่ครับใน30มือ
อื่นครับยังมีเลยมื้ออื่น
อ๋อพรุ่งนี้
มือ
เพราะว่าตอนนี้เราก็กำลังลุ้นว่าพระครูเล็กสิไปอยู่วัดใดแม่นบ่ครับ
ใช่
ถ้าเกิดว่าพระครูเล็กบ่มาภายใน30มือแสดงว่า
ได้30 มื้อแล้ววันหัวนโยบายแล้ว
ไม่มาปฏิบัติหน้าที่เกิน30วัน
ใช่เกินแล้วมันเกินแล้ว ท่านไม่ต้องมาหรอกมันเกิน30 วันแล้ว
เพราะว่าตรงนี้ก็ถือว่าพระสังฆาธิการนะครับคือเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับก็จะเป็นเข้าในส่วนของกระบวนการทางกฎหมายนะครับ พี่น้องกาฬสินธุ์เท่ากับสู่เพื่อศักดิ์ศรีของพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับ
ใช่แล้วอยู่มาตั้งแต่เล็ก ไม่เคยเห็นบ้านเมืองเป็นจังสี่จ้าเถื่อไม่เคยเห็น
น้อยจนเฒ่าแล้ววันนี้
จนเฒ่าแล้ว งอกไปบางส่วนแล้ว
จุลศักดิ์ได้ยินว่าจุลศักดิ์ บางส่วน
บางส่วนคือผม จะมาขามจังหวัดได้จังใดเนาะโอ้ย
จนฮอด 64 65 ปีจังไหนจังว่ามีคำสั่งแบบนี้มากกับบ่ยอมรับแล้ว
ก็อุกอังน้ำเพิ่นอยู่ดอก
กันมาดีๆมาแบบสง่างามก็สิต้อนรับเพิ่นอยู่ อันนี้ขี้หัวเพิ่นมาโพดเพิ่นขี้สูงโพด ก็เลยบ่อยากรับเพิ่นปานใดค่ะ คันเป็นไปได้นั่นคันเพิ่นมาทางใดไก่เพิ่นเมื่อทางนั้น ทางกาฬสินธุ์บ่ต้อนรับเพิ่นปานใดค่ะบ่ยินดี
อืม
ผมเบิ่งจากภาพข่าวอะครับผมเห็นว่าเพิ่นบ่ได้มีพระติดตามมาเด้ครับแต่ว่ามีทหารติดตาม
ให้เราไปฝากว่าอยู่อันทหาร
ทหารก็ได้
แต่ว่าเขาสิไปปักปั๊มว่าเป็นทหารกับอะไรเอาเป็นว่าคนแต่งกายตัดผมสั้นคล้ายทหาร
แม่น
เพราะว่า
ให้เราไปรองรับอยู่คนละอยู่ทหารคนละผู้ครองอยู่ต้องการทหารอยู่
ต้องกฎหมายมา มา บ่สู้กับบ่เอาละหัน
ต้องการได้ค่ะรับเราต้องการทหารอยู่ใช่ไหม
มักมักยังมักอยู่แบบนี้
มันบ่ยากหรอกบอก
ยังโสดอยู่ต้องการทหารค่ะ
เพิ่นไปอยู่ลาบ11รักษาพระองค์โห
ทหารมีหน้าที่ปกป้องประเทศชาติบ่แม่นบอกบ่แม่นมาปกป้องอันนี้เด้
เออ
มาฆ่ามาประหารประชาชนนี่บ่ได้เด้
ไปขนอ้อยให้ราษฎรบ่รถทหารคือว่าไปขนอ้อย
มา มา มาให้ของให้งาม
ความมาเรื่องผืดก็มี
มันยาวไปฮอดเขาอะไร
ก็จริงๆแล้วนะครับพี่น้องนะครับที่ดูผ่านไลฟ์สดอยู่นะครับก็คือการที่ หนึ่งขวางธรรมสองขวางนะครับศรัทธาประชาชนนี่คือเรื่องใหญ่เพราะว่าศรัทธาไม่ได้เกิดขึ้นได้ภายในวันเดียวนั่นคือการสะสมบารมีของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับพระเทพสารเมธี ทำให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์มีความรักและเคารพในปฏิปทาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างดีนะครับคือท่านเป็นพระกรรมฐานที่เรียบง่ายนะครับ พระอุปัชฌาย์ของท่านนั่นก็คือสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนนะครับที่ล่วงไปแล้วนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับของหลวงปู่เทศเทศรังสี อย่างวิหารนะครับที่อยู่ในวัดประชานิยมก็จะมีชื่อว่าวิหารเทศรังสีนะครับซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งยืนยันว่า พระดีที่กราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ ของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่น่าเคารพน่าศรัทธาอีกรูปหนึ่งกราบได้อย่างสนิทใจนั่นก็คือองค์พระเทพสารเมธี หลวงตาบัวศรีของพวกเราชาวจังหวัดกาฬสินธุ์
ถูกต้องถูกต้องค่ะพูดได้ดีมากเลยค่ะ
สู้หรือไม่สู้
สู้ พระเล็กหนีไป
มา70 ปีก็เห็น
ที่รถเหยียบ
ยอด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  เกิดมากก็เห็นเพิ่นโลดแหม มาถวายปิโตมาอย่างน้ำเพิ่นอ
คนยิ้มปุ้ยปุ้ย
วันที่หลวงตานะครับโดนคำสั่งปลด
ยู่เพิ่นก็ดีให้เนาะ โอ้ยนอนบ่หลับค่ะ
ไม่ใช่แค่นอนไม่หลับ
นอนไม่ได้กินไม่ได้เลยค่ะ
ผมเห็น น้ำตาที่คอของ พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ผมกำลังสงสัยว่าใครกันที่มันเหยียบย่ำหัวจิตหัวใจพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ย่ำยีศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับนี่คือส่วนหนึ่งวันนี้ก็ทราบข่าวว่าที่ อำเภอสมเด็จนะครับก็มีการปักหลักรอพระครูเล็กเช่นกันนะครับเดี๋ยวก็จะมีการรายงานเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะมาแต่เช้าเลยค่ะ
ยอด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 
ออกไปเลยออกไปเลยไม่ต้อนรับ
บ่ศรัทธา
ไม่ศรัทธาด้วย
ไม่ศรัทธา
สิ่งที่ออกไปเนี้ยนะครับไม่มีการตัดต่อนะครับเป็นการไลฟ์สด
โอเคไม่ศรัทธา
นะครับ เมื่อนี้นอกจากสิมีสาธุชนมาแล้วนะครับกับสิมีโล่งขั้วนะครับ โล่งขั้วเคลื่อนที่นะครับโรงทานนะครับสำหรับบริการนะครับ
ไม่ศรัทธา
ผู้ใด
ไม่ศรัทธา
หิวข้าวก็มากินวัดประชาผู้ใดบ่มีหม่องนอนก็มานอนอยู่วัดประชานะครับ
ใช่
มาเพิงใบบุญหลวงตานะครับ
บ่ให้มาแต่พาเล็ก
บ่ไห่มาแต่ผ่าเล็กเด้เดี๋ยวบ่ได้ เดี๋ยว เรนอนเลยมั้ย
แม่ภูมิใจในตัวเจ้า
เออ เออ เออ
แม่ภูมิใจในลูกศิษย์คนนี้
เออ เออ
ตั้งมาเล็กก็จะไปเปลี่ยนซื้ออยู่ดอกลูกซื้อเล็กก็จะไปเปลี่ยน
เห็นคนหน้าวัดวะเห็นผู้ชายหน้าวัดวะ
ซื้อเล็กก็จะไปเปลี่ยนอยู่ดอก
นั่นน่ะใส่แว่นตาดำ คนนั้นฮะคนที่ไปหาผมอยู่นั่น
เปลี่ยนเป็นไงซะ
หัวหน้าฝ่ายพลเรือนอปพล
เล็กกูน่ะ
แต่ผมกำลังหาอยู่ว่า
ขัดเพิ่นมาอีหลีเฮาเสียจังไดล่ะ
กระทาเบิ้งไหมค่ะทาเบิ้ง สถานการณ์ได้นาบ่
ขีดเส้นป้ายเลยอ่านป้ายออกว่าไม่ต้อนรับ
โอ้สะอ่อนเนาะพี่น้องมาถาต้อนรับเจ้าคณะจังหวัด
ศรัทธาคือศรัทธาไม่ศรัทธาคือไม่ศรัทธา
ยืนเป็นแถวกันเลย
แล้วแต่เหตุการณ์
เหตุการณ์ที่พาไปตอนนั้นคันเพิ่นมาอีหลีก็ได้
มาอีหลีเหตุการณ์ที่พาไปยังเสียงนกเสียงกากับบ่ฮู้เด้อ
มาเหยียบ
นางเอกก็อยู่นี่ละ
นางเอกก็อยู่นี่ล่ะพระเอกก็อยู่นี่โตโกงก็อยู่นี่
ตอนนี้เฮายังถาคำตอบของมอสออยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
เฮายังถาคำตอบของมหาเถรอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น
มิดซีรี
มิซีรี
ถ้าบ่มีเรื่องอีหยังเกิดขึ้นมาให้เฮาฮู้เฮาก็สิ
ไม่สามารถตอบได้
ไปสำนัก สงฆ์บอกสำนักหยัง
สำนักพุทธ
พุทธศาสนา
หัวหน้าสำนักพุทธก็มีแต่อิสลาม กับมุสลิม
รับเมืองเด้อ
เออจักสิไปเพิ่มผู้ใด อธิบดีก็อันนั้นเนาะเออ
อาจารย์ที่เมื่อไรบอก
เออ ปากรักไม่มีที่พึ่งก็พึ่งตัวเอง พึ่งประชาชนทุกคน
ก็ในช่วงนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับปิดนะครับการไลฟ์นะครับในช่วงนี้ไปก่อน แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์ด่วนเกิดขึ้นนะครับ เราก็จะกลับมาไลฟ์แล้วก็ถ่ายทอดสด ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ สาธุชนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่เคารพในปฏิปทาขององค์หลวงตานะครับ พระเทพสารเมธีได้รู้ข่าวนะครับ โดยเร็วโดยด่วนนะครับ ผ่านทางช่องทางนี้นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่รักและเคารพในองค์หลวงตานะครับ ที่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อศักดิ์ศรีของชาวกาฬสินธุ์ขออนุญาตปิดไลฟ์นะครับ ในช่วงนี้ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
สุดยอดตบมือให้ลูกหน่อย